ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ หนุ่มสกุลดังซิ่งแลนด์โรเวอร์ชนบนทางด่วนดับหนึ่งสาหัสหนึ่งหิ้วตรวจแอลกอฮอล์ หนุ่มนามสกุลดังซิ่งแลนด์โรเวอร์แซงบนทางด่วนพุ่งชนรถคนงานปรับผิวจราจรบนทางด่วนดับหนึ่งสาหัสหนึ่ง คนขับเจ็บเล็กน้อยเพื่อนคนงานยันมีกลิ่นลักษณะคล้ายคนเมาตำรวจส่งตรวจแอลกอฮอล์ เมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สามสิบ มกราคมพลตำรวจโทพิเชษฐ์ก้อนแพงรองผู้กำกับการ สอบสวนสน.ทางด่วนหนึ่งรับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกันมีผู้เสียชีวิตบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทิศทางจากบางนามุ่งหน้าดาวคะนอง แขวงและเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนและอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุอยู่บนช่องทางเดินรถขวาสุดช่วงทางโค้งต่างระดับท่าเรือที่แยกไปดาวคะนองพบรถแลนด์โรเวอร์ สีดำทะเบียนชว สามร้อยสามสิบสาม กรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้าพังยับเยินห่างไปประมาณ ห้าสิบ เมตร พบรถไถนาที่ดัดแปลงเป็นรถทำความสะอาดสภาพถูกชนพังทั้งคันจนล้อหลุดออกจากตัวรถ ชิ้นส่วนตกกระจายเกลื่อนพื้นถนนใกล้กันพบศพนายเอกชัยเอี่ยมสะอาดอายุ สามสิบสาม ปีชาวจังหวัดสระแก้ว คนขับรถทำความสะอาดดังกล่าวสภาพคอแขนหักสวมเสื้อสะท้อนแสงทับเสื้อยืดสีดำ นอกจากนี้ยังมีคนงานอีกหนึ่ง รายซึ่งนั่งอยู่บนรถกับนายเอกชัยได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เทพธารินทร์ส่วนคนขับรถแลนด์โรเวอร์รับบาดเจ็บเล็กน้อยทราบชื่อนายสรวีจำปาทิพงศ์อายุ ยี่สิบสอง ปี ถูกควบคุมตัวไปสอบสวนที่สน.ทางด่วนหนึ่งจากการสอบสวนนายอนุสรณ์ดีวงหนึ่งในคนงานที่เห็นเหตุการณ์เบื้องต้นเล่าว่า ตอนที่คนงานกำลังทำงานขูดผิวถนนเตรียมปูพื้นยางมะตอยใหม่ โดยกั้นผิวถนนเปิดช่องทางให้รถผ่านเพียงช่องทางเดียวขณะนั้นกำลังทำงานอยู่หน้าป้ายจราจรเตือนก่อสร้าง ก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาฬิการถแลนด์โรเวอร์คันก่อเหตุได้ขับปาดหน้ารถบรรทุกมาด้วยความเร็วสูงคาดว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วชนเข้าที่รถคนงานอย่างแรงทำให้รถไปกระแทกกับขอบทางจนผู้ตายซึ่งเป็นคนขับกระเด็นออกมาจากรถประมาณ ยี่สิบ เมตรและยังมีคนงานอีกคนที่อยู่บนรถคันเดียวกันได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนคนขับรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย พอลงรถมาก็พบว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์มีท่าทางคล้ายคนเมาสุรา ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่านายสรวีคนขับรถเกิดเหตุมีนามสกุลดัง เหมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหลังเกิดเหตุถูกคุมตัวไปที่สน.
ทางด่วนหนึ่งแต่พบว่ามีอาการบาดเจ็บจึงถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล เทพธารินทร์พร้อมให้แพทย์วัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดี ขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจโดยยังไม่ได้ตรวจเบื้องต้นแบบเป่าที่สถานีตำรวจ เนื่องจากบาดเจ็บขอมารักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนเบื้องต้นหลังพักรักษาตัว พนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไว้ก่อน ส่วนข้อหาอื่นๆต้องรอตรวจสอบพยานหลักฐานอื่นๆประกอบเพิ่มเติมส่วนศพผู้เสียชีวิตส่งให้นิติเวชโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ